ไอ้เรื่องของมึงจบยังเนี่ย
เอ่อ เอ่อพี่แจ็คกี้เขาให้ภารกิจมาแล้ว
ภารกิจอะไร
ให้ไปตามเก็บพวกแก๊งไม่มีบ้านให้หมดเลยครับ
อ๋อ
ตำรวจในหนามกอล์ฟนะครับพี่เยอะ
แล้วตอนนี้ไล่เก็บยัง
เก็บไปสามสี่แก๊งแล้วมั้งครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ทำอยู่ไหม
ทำอยู่ครับทำอยู่
งั้นกูเพิ่มอีกภารกิจให้มึงแล้วกันขอตอนนี้เลย
ครับว่าไงครับ
เอาหมอเอ๋อยี่สิบเคส เอ๋อแบบเป็นศพ
เป็นถุงเหรอครับ
ใช่ ยี่สิบเคส
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวบอกเพื่อน
มาแล้วเจ๊มาแล้วกูมา
ไอ้เฮียเขาให้เอาหมอเอ๋อยี่สิบเคสอะแบบเป็นถุงอะ
หมอเอ๋อห่อศพหมอ
ใช่
ตอนนี้มันมีแก๊งตีกันเยอะไม่ต้องกลัวสบายมากสำหรับพวกมึงชิล easy motherfucker easy easy เนี่ยดูตำรวจอยู่อยู่ใต้ตีนกูตั้งนานแล้ว
บอกก่อนนะลุงว่าผมอุ้มไม่เก่งนะครับ
ตอนนี้คนอุ้มอยู่เยอะมึงจะได้ฝึกไงมึงไม่อยากฝึกหรอ
โอเค ก็อยากครับเดี๋ยว
เออถือว่าได้ฝึกแต่มึงต้องทำงาน
ก่อนได้ไหม
แล้วก็ไอ้ผู้ชายอ่ะเอาหนักๆเลยไอ้ผู้ชายคนไหนไม่รู้มันมันเตะกูลงรถสามสี่
เขาขับรถคันไหนครับหมอลุง
ไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้เสียงใหญ่ๆ
ส่วนใหญ่รถหมอตอนกูเป็นหมอมันรถเดียวกันไม่เพื่อน
กูไม่เคยเป็นหมอไอ้สัตว์
โอเคเรียบร้อยครับ
ไม่แต่เขาปรับแพทมาไงครับแต่แรงโลเวอร์
มันขับฮออ่ะมันขับฮออ่ะ
ขับฮอ
ใช่หมอผู้ชาย
แล้วต้องใส่ชุดแก๊งทำไหมครับลุง
ต้องใส่
ไม่ต้องใส่สิสัตว์มึงจะใส่ให้โดนปรับเหรอไอ้เหี้ย
โดนแบ็คลิสต์สี่นาที
เออโคตรควายเลยเหี้ยถามแบบโง่ๆเดี๋ยวกูตบเลยสัตว์หัวมึงนี่น่าตบมากเลยฝั่งขวาเนี่ย
ขอโทษทีครับ
ยี่สิบเคส
เออ ลองดูลองดูเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอสักห้าหกเคสขึ้นก่อนลองดูดิว่าไหวเท่าไหร่ถ้าไม่ไหวก็บอก
โอเคครับงั้นพังโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
เออพังพังโรงพยาบาลเลยถ้าถ้ามึงเอาศพมาได้พวกมึงอุ้มไม่ได้มึงเอามาให้พวกกูก็ได้เดี๋ยวกูอุ้มให้
นี่ไงเปลี่ยนชุดเลย
เออไปเปลี่ยนชุดถ้ามึงไม่มี story อยู่ถ้ามี story หรือว่าอะไรอยู่ก็ไปทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำอะไร
โอเคครับได้
ไป ไม่มีไม่มีเพิ่งเพิ่งห่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของก่อนแป๊บนึงนะ
ศพลงนะ
ใครมีห่อมาที่บ้านหน่อย
มาตินจ่า
ไป
ให้
เพื่อนมาห่อที่บ้านด้วยนะว่าศพ
จุ๊บมั่วหน่อยเร็วๆจุ๊บมั่วหน่อย
จุ๊บมั่วเหรอครับลุง
จุ๊บมั่วเร็วไม่เพาะเลย
จุ๊บ มั่วเพาะแล้วครับลุง
เร็ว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 
จุ๊บมั่ว
โอเค มันจะมีกล่องปะ
มีมีครับลุง
สี่แปดสองสี่แปดสองเอามาสี่กล่อง
ครับลุงเดี๋ยวเอาเพิ่มให้ ไม่อนุญาตให้เข้าครับ
เย้เควิชาใหม่ไอ้สัตว์ผลักรถกระเด็นเลยอะ
ใช่ครับลุงวิชาใหม่
เฮ้ยเธอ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 อยู่บ้านเธอ อ๋อไอ้เธอไปซ้อมนี่หว่า
ครับลุงว่าไงครับลุง
ไอ้เธอไปซ้อมแล้วตอนเหมือนกูได้ยินเสียงมันอยู่นะไอ้เธออะ
เอามาได้พี่มาชุบที่บ้านละ
ไอ้โมสไอ้ไหนเธอ เอามาเป็นชุดหมวก
เอ้ยผมมาเลเวลล่างนะถ้าเป็นหอด
ชนครับ
ทำเลย
สี่แปดสองครับสี่แปดสองครับ สี่แปดสองครับสี่แปดสองครับ
กล้องเต็มอะครับ
เอาเหรอ งั้นซ่อมก่อนหนึ่งทีส่งมาใหม่ครับสี่แปดสองครับ ขอบคุณครับลิกาโต
เคสนี่เหลือแค่อีกสิบกว่านาทีนะ
เลเวลล่างโล่งนะตอนนี้เลเวลล่างโล่ง มาเอาห่อได้
ว่าพี่
สี่แปดสองครับสี่แปดสองครับ สี่แปดสองครับ ขอบคุณครับ
ตอนไหนอะ
ท่อไหนอะ
กำลังจะออกไปคลองหลังสนอแล้วกู ยิงมันตกรถไปแล้วแต่คนนึงกูจุ๊บก่อน
เก่งยังไง
ผมจังอ่ะตำรวจเก่า
อันนี้มาเป๊ปเล่นเล่นแถวบ้านก็ได้เฮีย
เออเดี๋ยวกูไปเล่นแถวบ้าน
เล่นแถวบ้านเลยชิวๆซ่อมเสร็จยังอ่ะ
ตำรวจตาม ตำรวจแตกตำรวจแตกตำรวจแตก
เยอะปะไฟไฟตรวจไป
มึงไม่ต้องยิงก็ได้เจ๊กูจะรอดตำรวจเล่นเฉยๆสัตว์กูจะให้มันชนตูด
ไอ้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 คนขับซีโน่ที่มีปืนบวกห้านี่มันซาเวจไม่ใช่หรอ
ใช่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 
เออแต่
ตำรวจโดนปั่นหัวเสียไอ้เหี้ย
สวนเลนกูสองรอบอะ กูงง
เจ๊เจ๊อุ้มอยู่ปะเจ๊อุ้มอยู่ปะ
พี่อุ้มอยู่
ตกโคตรเยอะแถวบ้านเรา
ดาวินมาตินบอกว่าเข้ามาเอาได้เลย
ได้ได้ได้
เฮีย
เจ๊กูโดนหลังร้านหรูเพื่อนหลังร้านหรูหลังร้านหลังร้านหรูรถกูแดงรถกูแดงแม่งเยอะสัตว์สามสี่คันเจ๊
ไปเด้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 
มาช่วย
ไปจะดับแล้วจะดับ
มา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 เร็ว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 
ตรงไหนนะร้านหลัวแยกร้านหลัว
รถมันดับแล้วพี่ต้องหา แล้วไปทำเฮียอะไรวะเฮียเป๊ป
พี่เป๊ป
พี่ชายชนรถแตกเลยพี่ชนหน่อย โอเคพี่กูก็ชนไม่แตก
คิดว่ามันมีรอยร้าวอยู่แล้วรอรอมารอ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 เดี๋ยวพี่
เฮ้ยในท่อในในในอุโมงค์ร้านหรูมาดิ
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาดีมึงเล่นอย่าง
ไหนเจ็ด
ว่าพี่
เอาร้านหรูมาดิมาให้หมดดิเร็ว
โอ้
อุ้ยเฮียเฮ้ยโดนสองยางด้านโรงพยาบาลไอ้สัตว์ตำรวจคนแม่นเลย ละกา
ครับลุง
กระลาดกระลาดไอ้ไอ้อู่ลูกไก่สัตว์ เฮียกูอะไรจะเกม ตำรวจคนแม่นเลยคนเนี้ย อู่ลุงไก่อู่ลุงไก่
ข้ามมันข้ามมัน
รถกูชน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 ตีลังการ้อยตลบสิบตลบยี่สิบตลบ แต่ตลบแล้วไอ้เหี้ย
อยู่อยู่
หมุนหมุนติ้วติ้วเป็นลูกโค้ลูกโข่งลูกข่างโยโย่เลยเหี้ย
โทษไหมโทษ
เดี๋ยว
ใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหลังบ้านหลังบ้านไอ้นี่เทลริงไอ้นี่เทลไอ้นี่เทลไอ้นี่เทล
ฝั่งรถแตกใช่ไหมลุง
ใช่โอ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วยากูอะไรจะไปกูอะไรจะไปเดี๋ยวกูไม่ได้ไปหลายจ้ะ เรียบร้อยกูรอด อาจจะเข้าอาจจะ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  อาจจะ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 
ตรงนี้รั้วแตกทำด้วยเหล็กอะไรวะเนี่ยชนไม่แตก
ไปเบเนียมแล้วนะ
ไปตามก่อนพี่ พี่เป๊ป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 พี่พี่เป๊ปว่าอ๋อ เอ็มเลยแตกอย่างหนึ่งวะแดง ทางกลับ สองว่ะหลังด้วย
ออกเปอยู่นะ
อาจจะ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 
นี่ใครวะ
อาจจะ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 
ญาติมันปะ
นั่นมันนะ
ไม่จะเข้าบ้านเขาไม่ได้หรอบ้านเขาไม่ได้หรอ
ทางซ่อมหน่อยครับ เอาครับ
พี่กล้องผมหมด เอาอะไรครับ
สี่แปดสองครับ